รีวิวการกู้เงินนะ แจ้งล่าสุดเลย 2565 บอกเลยว่ากู้ง่ายได้เงินใน 30 นาที ติดบูโรนี่ท้าให้มากู้ได้เลย แต่คุณต้องดูให้จบนะ คุณจะได้ไม่เสียเวลาว่าจะไปกู้เงินเนี่ยมันง่ายมากขนาดไหน แล้วมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรเนี่ย คุณจะได้รู้ก่อนแน่ เป็นการกู้เงินผ่านไลน์นี่แหละเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยมีไลน์อยู่แล้ว ส่วนใครไม่มีเนี่ยค่อนข้างเชยมากๆ คนส่วนใหญ่ยังไงก็มีไลน์ แล้วไลน์เนี่ยก็สามารถจะกู้เงินได้ด้วย ซึ่งไลน์ที่กู้เงินได้เนี่ยเราก็จะรู้จักกันในชื่อ Line BK ซึ่งตัวนี้นะคนที่ติดบูโรเนี่ยกู้ได้ด้วย เขาค่อนข้างเชื่อถือได้นะ เพราะว่าไลน์กับธนาคารกสิกรเนี่ยเขาร่วมมือกันขนาดนี้คงไม่มีการหลอกลวงแน่ๆ กติกาง่ายๆก็แค่คุณมีอายุ 20-60 ปี มีสัญชาติไทย ถ้าคุณมีรายได้ที่ 5,000 บาทเนี่ย คุณเอาสินเชื่อนาโนไป ถ้าคุณมีรายได้ 7,000 บาท คุณก็เอาสินเชื่อส่วนบุคคลไป จะบอกว่าคนที่ติดบูโรเนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรมากเลยนะ เพราะว่าเขาพิจารณาหลายๆอย่างรวมกัน ก็อย่างเช่นคุณประกอบอาชีพอะไรนะ คุณมีรายได้เท่าไหร่ซึ่งทำให้ทุกๆคนทุกอาชีพเนี่ยเขามีโอกาสในการกู้เนี่ยเท่าเทียมกัน คุณกู้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัว ถ้าคุณกู้ไม่ผ่านคุณถามเขาเลยนะ พอเขาตอบมาคุณก็รีบที่จะแก้ไข แต่ถ้าคุณแก้ไขไม่ได้เนี่ย คุณก็ต้องมองหาสินเชื่อตัวอื่นซะก่อน ถ้าถามว่าจริงเหรอที่ว่าจะได้เงิน 30 นาทีเนี่ย ตามประสบการณ์เนี่ยได้มาแล้วจริงๆ รอไม่เกิน 30 นาที แต่ว่าไปรออยู่หน้าตู้กสิกรนะที่เขาเอาไว้ยืนยันตัวตนนะ แต่จะบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่จะได้ภายใน 30 นาที เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีการพิจารณาที่ยากง่ายแตกต่างกันด้วย ฉะนั้นถ้าคุณมีประวัติดีเนี่ยรับรองว่าคุณได้ไวกว่า ส่วนใครที่สมัครไปแล้วเนี่ยแล้วส่งเอกสารครบแล้ว แต่ว่าผิดกติกาเนี่ยอันนี้ก็ต้องอาจจะต้องรอสักนิดนะ รอ 1-3 วันด้วยกัน การกู้เงินกับ Line BK เนี่ยจะบอกว่ามันง่ายมากๆ แค่คุณมีโทรศัพท์กับ Line เท่านั้นเอง คุณต้องสมัครที่ Line เท่านั้นนะ ไม่มีสมัครที่อื่นนะ อันนี้คุณต้องระวังให้มากๆเลย Line BK เนี่ยเขาเป็นวงเงินพร้อมใช้ คุณสามารถจะสมัครไว้ก่อนก็ได้นะ สมัครไว้ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าถ้าคุณไม่ใช้คุณก็ไม่ได้เสียดอก ถ้าจะใช้เนี่ยมันก็ตกหมื่นละ 7 บาทต่อวันนะ คิดเฉพาะดอกเบี้ยนะ 7 บาทต่อวันเท่านั้นเอง แล้วใน Line BK เนี่ยก็จะมี 2 สินเชื่ออยู่ในแอปเดียวเลย ซึ่งถ้าคุณถูกกติกาคุณมีเงื่อนไขตรงนะ รับรองเลยว่าคุณประสบความสำเร็จในการขอสินเชื่ออย่างแน่นอน